ลูก้า แมวน้อยสีขาวอ้วนขนปุย มีเท้าและหางสีเทา ตาสีฟ้าใส ชอบมองท้องฟ้าตอนกลางคืน วันหนึ่ง ลูก้าเห็นยีราฟคอยาว มองดาวอยู่บนทุ่งหญ้า ลูก้าอยากเห็นดาวชัดๆ เหมือนยีราฟบ้าง แต่ตัวเตี้ยนิดเดียว ลูก้าเลยไปหากล่องกระดาษมาติดไว้บนกิ่งไม้ แล้วปีนขึ้นไปส่องดาว ลูก้าเห็นดาวดวงใหญ่ ดวงเล็ก ส่องแสงระยิบระยับเต็มท้องฟ้า ลูก้าจดบันทึกดาวที่เห็นลงในสมุดเล่มน้อย ดาวดวงนี้สีฟ้า ดาวดวงนั้นสีชมพู ลูก้ารู้ว่าถึงตัวจะเล็กก็สามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ เพียงแค่มีความตั้งใจและใช้ความคิดสร้างสรรค์ ลูก้ามีความสุขที่ได้เห็นดาวสวยๆ และได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ คืนนั้น ลูก้านอนหลับฝันดีถึงดวงดาวเต็มท้องฟ้า